อันนั้นเรื่องการเมืองนะครับมาดูเรื่องบ้านเมืองกันหน่อยนะเรื่องบ้านเมืองนะตกลงแล้วเนี่ยนะ ตอนนี้เรื่องจีนเทาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลายเป็นปัญหาใหญ่ของชาตินะ แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ของภูมิภาคเราด้วยนะไม่เฉพาะประเทศไทยนะวันก่อนมีข่าวว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงของจีนเนี่ยนะครับมาแล้วก็มีข่าวแชร์กันในโซเชียลว่าโอ้เนี่ยเขาตำหนิประเทศไทยเราเนี่ยว่าเอ้ยทำไมไม่ดูแลปัญหาบ้านเมืองตัวเองบ้างหรือแถมเอาภาษาจีนซึ่งเราอ่านไม่ออกด้วยนะ มาเนี่ยนะโค้ดมาเนี่ยก็แชร์กันไปใหญ่เลยเมื่อวานเนี่ยร้อนถึง โฆษกกระทรวงการต่างประเทศต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับ โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ขออภัย อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศถูกแล้วนะครับนายนิกรเดชพลางกูล ก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวเรื่องนายหลิวจงอี้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่ไปลงพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาเมื่อ3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ มีการเผยแพร่ข้อความว่ามีทางจีนเนี่ยตำหนิทางการไทยนะไม่ดูแลปัญหาบ้านเมืองตัวเองอะไรทำนองนี้นะครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ก็ได้ชี้แจงนะครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวง ต่างประเทศของไทยเนี่ยได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่าการเยือนไทยของผู้ช่วยรัฐมนตรีของจีนเป็นการประสานงานในกรอบความร่วมมือของหน่วยงานความมั่นคงของสองประเทศ ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศไม่ใช่ผู้ประสานงานหลัก ของการมาเยือนดังกล่าวจึงไม่ทราบรายละเอียด และสำหรับกรณีที่มีการเผยแพร่ใน สื่อสังคมออนไลน์ว่ามีการตำหนินะ มีการตำหนิ ประเทศไทยนะครับมีการตำหนิทางการไทยจากการตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย คุณโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า ไม่มีการพูดเรื่องนี้นะครับหมายถึงว่า จากการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะผู้ช่วยรัฐมนตรีของจีนไม่เคยพูดหรือมีคำพูดในลักษณะดังกล่าวที่บอกว่าจีนตำหนิไทยอ่ะนะเพราะนั้นเนี่ย ท่านก็บอกว่าขอให้หยุดการเผยแพร่ข้อความดังกล่าว นะ โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ย้ำว่าการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติและการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดซึ่งกระทรวงต่างประเทศเองก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารือในเวทีระหว่างประเทศทุกระดับตลอดมาแล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือประสานงานกับทุกหน่วยงานในการแก้ปัญหาเรื่องนี้นะสรุปคือเขาบอกไอ้ที่ไปแชร์กันว่าจีนตบหน้าไทยฉาดใหญ่เลยนะว่า ไม่ดูแลแก้ปัญหาบ้านเมืองตนเองเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะกระทรวงการต่างประเทศปฏิเสธนะ
อืมค่ะ
นะ
คือข่าวเนี้ยมีเหมือนมีต้นตอมาจาก ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะที่เหมือนกับ
อา
เล่าเรื่องราวว่าในวงประชุมเนี่ยเขาคุยเรื่องอะไรมีใครมาบ้างเขาแก้ปัญหาอะไรเรื่องอะไรแล้วก็ปิดท้ายด้วยอันเนี้ยแหละที่บอกว่า
อา
เขาได้พูดตำหนิบ้านเราเป็นภาษาจีนว่าทำไมพวกคุณไม่ดูแลปัญหาบ้านคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยคนก็โอ้โฮทำไมแรงขนาดนี้ก็แชร์แบบ
เออๆ
แชร์เยอะมากนะข่าวนั้นเอ๊ยไม่ใช่ข่าวมันไม่ใช่ข่าวมันไม่ได้มาจากสำนักข่าวมันมาจากผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง แล้วก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกว่าเล่าหรือแล้วก็มีภาพในวงประชุมเหมือนกับว่าท่านนั่งอยู่ในห้องประชุมนั้นน่ะ ซึ่งในสำนักข่าวต่างๆเนี่ยไม่ได้มีการนำเสนอข่าวนี้แต่คนเนี่ยแชร์กันเยอะเพราะว่า เพราะว่าในข้อความของท่านผู้ใช้ Facebook ท่านเนี้ยก็คือแบบเหมือนกับ แปลให้ฟังเลยว่ามีการคุยอะไรยังไงแก้ปัญหายังไงด่าอะไรประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยพอคนแชร์กันไปเยอะมากๆแต่จริงๆข่าวนี้จริงๆเรื่องเนี้ยมันตั้งแต่ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาแหละ
อืม
แต่ว่าการแชร์คงจะแชร์กันไม่หยุดเนี่ยนะคะก็เลยทำให้กระทรวงการต่างประเทศต้องออกมาชี้แจงว่าไม่มีนะในวงประชุมนั้นเนี่ย นะคะ
อืม
อืม นะ
แต่ว่า